ระดับสังคมขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ย ก็รู้สึกภูมิใจที่ชีวิตผ่านมา จนแบบนี้หกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยได้เข้าไปเกี่ยวเนื่องกับขบวนการเหล่านี้อย่างสันติ ไม่ได้จับอาวุธขึ้นสู้เหมือนอย่างพวกเพื่อนๆบางคนที่ช่วงหกตุลาถูกทำร้ายมากๆก็หนีเข้าป่าไปเลยไป รวมตัวกับพรรคคอมมิวนิสต์แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ต้องกลับออกมาเพราะว่าพรรคคอมมิวนิสต์ ของไทยเราเนี่ยก็คือความขัดแย้งภายในนะครับอันนี้ลงรายละเอียดมากไม่ได้นะครับแต่อยากจะสรุปว่า จากเบื้องต้นสุดที่เขาไปถึงขนาดตามรอยมาธรรมคานธีที่อินเดียเนี่ยผมเคยไปมาแล้ว สุดท้ายกลับมาเมืองไทยแล้วก็ยังคงทำงาน ทำงานที่จะ ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับอยู่นะทุกวันนี้ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยผมก็จับมือกับเพื่อนๆ สิบยี่สิบคน ตั้งโครงการโสดาโพธิสัตว์ ปันสุขวันละบาทนะครับ ชักชวน อขอร้องให้พวกเพื่อนๆที่พอจะมีตังเนี่ยบริจาคให้กับ กลุ่มโสดาโพธิสัตว์ วันละบาทแล้วเราก็ จะรวมตัวเป็นมูลนิธิ ตอนนี้กำลังจัดตั้งยังไม่เสร็จก็คือมูลนิธิ อะไรนะครับเพื่อนร่วมชีวิตนะทั้งชวนให้คนกินมังสวิรัติทั้งชวนให้คนเสียสละทรัพย์ มาเป็นกองทุนแล้วก็บริจาค ช่วยเหลือคนแต่ว่าจะทำให้ให้ละเอียดขึ้นนะไม่ใช่ให้แค่ครั้งเดียวอาจจะให้เป็นช่วงเวลาสามเดือนหกเดือนครึ่งปีหรือดูแลต่อเนื่องไปหลายๆปีถ้าหากว่ามีความจำเป็น คนที่ทำก็จะต้องเป็นคนที่มีศีลห้า นะ เป็นแม่ไก่และดูแลลูกไก่ กินมังสวิรัติถือศีลห้าสองอย่างนี้เราเรียกว่าโสดาโพธิสัตว์คือ มีศีลห้าเราถือว่าเป็นโสดาบันโพธิสัตว์คือ เป็นเป็นภาคเมตตาที่ต้องลงไปทำไม่ใช่เมตตาอยู่ในใจเฉยๆนะครับนี่เป็นอะไรอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะบันทึกไว้ว่ามีกลุ่มคนไทยที่ได้รับอิทธิพลจากมหาตมะคานธีในประเทศอินเดีย จากพระพุทธเจ้าแล้วเรากลับมาเมืองไทยใช้วิธีคิดแบบโพธิสัตว์ของมหายานของจีน นะเราไม่จับปืนแบบเหมาเจ๋อตงแต่เราอาจจะมี แนวคิดที่อยากจะช่วยเหลือสังคม แบบคอมมิวนิสต์แต่เป็นคอมมิวนิสต์แบบไทยๆคอมมิวนิสต์แบบใช้พุทธศาสนา คอมมิวนิสต์คอมมูนเป็นชุมชนบุญนิยมของสันติอโศกของพระโพธิรักษ์ ไม่จับปืนไม่ใช้อาวุธแต่ใช้การบำเพ็ญปฏิบัติธรรมช่วยเหลือลดตัวลงเป็น ผู้รับใช้ ช่วยเหลือผู้ยากไร้นี่เป็นภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องมหาตมะคานธีในวันนี้ ขอบคุณครับ